นี่นะครับ พามาดูไก่สายโหดๆหน่อยนะครับ ไก่ ถ้าจะพูดตามตระกูลเขานะครับ ก็คือสายพันธุ์ หลักๆเลยที่นำเข้ามาก็คือสายของ หยกคีรีนะครับ สายหยกคีรี ก็ได้ นำเข้ามานะครับ ก็คือเจ้าจ็อกกี้นะครับ ที่ เอามาชน เอามาชนแรกๆดั้งเดิมนะครับ ก็ชนจากเขาก็ได้ ชนะมาสองสามไฟนะครับ แล้วก็มาชนที่นี่ รวมทั้งหมดนะครับสิบสามไฟสำหรับพ่อของเขานะครับ นี่นะครับกำเนิดได้ลูกมา หลายรุ่นหลาย แต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วย สักเท่าไหร่นะครับ เพราะเราก็จำหน่ายขายออกนะครับ ก็ครั้งนี้ก็เหมือนเดิม เราก็เก็บไว้ก็มีหลายรุ่นนะครับเฉพาะรุ่นนี้ก็น่าจะเก็บไว้สักพักก่อนนะครับ เพราะว่า ว่าสำหรับแม่นี้ เราก็ยังไม่ได้ เห็นฝีไม้ลายมือสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแม่ของเขาเป็นแม่ใหม่นะครับสำหรับไก่ตัวนี้ ก็ เราต้องคัดอีกสักพักหนึ่ง จะได้รู้ว่าถ้าแม่ดี มันมีคู่ของเขาเนี่ยก็คือไม่รอดนะครับ มีคนต้องการแน่นอน แต่ช่วงนี้ ก็ไม่ยังไม่มีใครจับจองนะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าจับจองเราก็ขายไม่แพงนะครับ ดูครับเนื้อตัวดีมากเลยนะครับ ไก่ ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่สองโลเจ็ดนะครับ สองหกสองเจ็ด ก็ น้ำหนักกำลังดีนะครับ กำลังหาคู่ง่ายสำหรับไก่ตัวนี้ รออายุนะครับสำหรับตัวนี้ เราก็จะปั้มให้ขนคอเขาสุดก่อนนะครับ ขนคอตัวนี้ ยังขึ้นเต็มนะครับขนคอเขาขาว เราก็ให้เขาสุดก่อนแล้วค่อยไป ปั้ม ดูเชิงนะครับ ก็รออีกสักนิดนะครับไม่เกินสิ้นเดือน น่าจะรู้ผลนะครับสำหรับไก่ตัวนี้ กับคู่เขาอีกตัวหนึ่ง เราก็ยังไม่อยากจะทำอะไรเขามากมายนะครับ ก็ ก็ดูไปตามสภาพไปก่อนนะครับเพราะว่าเราสมบูรณ์มากครับไก่ตัวนี้ สมบูรณ์มากจับชั่งกิโลเมื่อกี้เนี่ยได้อยู่ที่สองโลหก หน้าตาหงอเหงเขาดีมากนะครับดูนะครับหน้าตา หน้าเหี่ยว สวยมากครับ